สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่อง ปลายดรัมเมอร์ channel นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะพานะครับเจ้า Mazda BT50 Pro นะครับไป เปลี่ยนล้อแม็กนะครับ แล้วก็ยางนะครับ จะไปจัดทรงหน่อยนะครับ วันนี้ก็จะไปทำทรงเมกานะฮะซึ่ง ไม่ค่อยมีใครทำเลยนะครับ ในรถรุ่นนี้เลย เข้าหาใน YouTube ก็ไม่ค่อยมีข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับรุ่นนี้เลยนะครับ ในการทำทรงเมกานะครับ เดี๋ยววันนี้แม็กที่เราจะใช้นะครับ ก็จะเป็นลายหยดน้ำนะครับของ lenso นะครับ แล้วก็ ยางจะเป็น 285/75 R16 นะครับ ผมจะใช้ยางเป็นยาง MT นะครับ จะไม่ใช้ยาง AT นะครับ ข้อดีข้อเสียครับมันมีแตกต่างกันด้วยนะครับ ขนาดยาง มันจะมี อะไรวะที่ผมจำไม่ผิด AT MT HT นะครับ ความสามารถของยางแต่ละชนิดนะครับ จะ แตกต่างกันไปนะครับ เราก็ควรศึกษาหาข้อมูลนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับ ตามสไตล์การใช้งานนะครับของรถของเรานะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายทรง เดิมๆนะครับแม็กที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับให้ดูว่าทรงมันเป็นประมาณไหนนะครับ แม็กที่ผมใส่อยู่ก็เป็นของ lenso ตอนนี้นะครับขอบ 20 นะครับ แล้วก็ ยางเป็นขนาด 265/50 R20 นะครับ นี่แหละ เดี๋ยวจะถ่ายทรงให้ดูคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเดินทาง นะครับ ขับรถพาเพื่อนๆนะครับ ไปเปลี่ยนไปชมนะครับ ร้านที่ผมจะไปเปลี่ยนในวันนี้นะครับด้วยกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูทรงรถคร่าวๆนะครับ กับล้อที่ใส่นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับเลยนะฮะ ยางที่ใส่นะครับ นี่ ความยืดก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือล้อขอบ 20 นะฮะที่ ผมจะมาเปลี่ยนออกในวันนี้นะฮะแล้วก็เปลี่ยนเป็น ขนาด 16 นิ้วกับ ล้อแม็กนะครับ หยดน้ำนะครับนี่ fitment ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ อาจจะมีรอยมีอะไรหน่อย แต่ว่าล้างออกดีๆก็สวยเลยนะครับ นี่คือ โช้คเดิมนะครับ ปีกนกเดิมนะครับรถเดิมๆนะครับ มาดูว่าจะใส่ได้ไหมครับ กับยาง 285 นะครับทับ75 R16 นะครับ ตัวนี้ก็เดิมๆครับ มาถ่ายให้ดู ครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนนะครับ เป็น สไตล์ใหม่นะครับนี่ก็จะได้ทรงนี้เลยนะฮะไม่รู้ว่าสวยหรือไม่สวยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตเดินทางไปร้านเปลี่ยนนะฮะที่เราได้ทำการนัดหมายไว้นะครับโอเค นี่ครับถึงแล้วร้านที่เรา ได้ทำการนัดหมายไว้เดี๋ยวขออนุญาต จอดรถดีๆก่อนนะครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมารีวิวฉบับเต็มนะครับกับ ล้อแม็กนะครับ lenso นะครับกับขนาดยาง 32 นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า 32 หรือ 33 นะครับ ก็ ใส่แล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับเลี้ยวไม่ติดซุ้มนะฮะ นี่ อีกนิดเดียวครับ นี่แต่ว่า มันจะมีติดเวลาที่เราถอยแล้วก็เลี้ยวนะครับ แต่พออย่างนี้มันก็ เลี้ยวปกตินะครับไม่ติด ปีกนกเดิมนะครับโช้คเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแต่อย่างใดหรือไม่ได้ยกแต่อย่างใดนะครับนี่ เวลาที่เราหักสุดก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครนะครับที่กำลังนะครับตัดสินใจครับในการเปลี่ยนยางนะครับ เปลี่ยนล้อนะครับนี่ ก็ไม่ติดนะ แต่ว่า ถามว่ามันติดไหมมันก็ติดนะครับ ติดเวลาที่เราถอยหลังแล้วครับ แล้วก็เลี้ยวนะครับจะติดตรงนี้นิดนึงนะครับ แต่ว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ แต่ถ้าอยากให้ดีก็ลดขนาดยางลงอีกนะครับ แต่ว่า feeling นะครับจะได้ ไม่สวยแบบนี้นะ อันนี้คือ เดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้ยกไม่ได้อะไรนะครับ นี่ จะถ่ายให้ดูว่าเราไม่ได้ยกแต่อย่างใดนะ อันนี้คือมาถ่ายรีวิวให้ดูฉบับเต็มนะครับ กับ เจ้า Mazda BT50 นะครับเดิมๆนะครับ ไม่ได้ทำอะไรนะครับนี่ นะครับ ใส่ออกมาแล้วก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆว่าสวยไหมครับ คอมเมนต์ด้วยนะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ล้อใหญ่ๆ ยางใหญ่ๆ แบบนี้นะครับ จับคู่กับ ล้อแม็กของ lenso นะครับนี่ โอเคพอได้อยู่เนาะโอเคนะครับ มาเล่า feeling ในการขับ นะครับ feeling ในการขับก็ผมว่าปกตินะ แต่ว่า มันจะมีข้อเสียอยู่ 2 เรื่องก็คือเรื่องของการ ประหยัดน้ำมันนะครับ จะลดลงนะครับ แล้วก็เรื่องของเสียงนะครับ เสียงค่อนข้างจะดังมากนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปแทรกให้ดูนะครับว่าเสียงมันดังมาก
เดี๋ยวจะลองซัดความเร็วสัก 100 ให้ดูนะครับ มาฟังเสียงยางกันว่า มันดังแค่ไหน เพื่อนๆก็ คิดวิเคราะห์เอาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเงียบนะครับ แล้วก็ให้ฟังเสียงยางนะ ประมาณนี้ครับกับ ยาง 285ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด 285/75 R16 นะครับ ความดังก็จะประมาณนี้นะครับ เรื่องปัญหาเสียงนะครับหลักๆเลยนะครับ แล้วก็เรื่องอัตราการสิ้นเปลืองเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับล้อแม็กตัวนี้เนาะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะให้กับช่อง ปลายดรัมเมอร์ channel นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ